ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น แจกฟรี 500 add ไลน์ @rb88love ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว 2021 ซอลาเล้าไก่โยลิสปัดต่อสัญญาฉบับใหม่กับสเปอร์ อูโกโยลิสนายทวารมือหนึ่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์สอแววอำลาทีมในเร็วๆนี้นะครับเพราะล่าสุดมีข่าวปัดข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัด อูโกโยลิสผู้รักษาประตูของท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ปัดข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามการรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อในแวดวงฟุตบอลนะครับโดยปัจจุบันโยลิสเหลือสัญญากับไก่ทองถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2022 ซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมาเจ้าตัวมีข่าวเกี่ยวโยงกับการย้ายทีมเป็นระยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่ตอนนี้มีมาริซิโอ โปเชติโนอดีตเทรนเนอร์ของสเปอร์คุมทัพอยู่และล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ระบุว่าไก่ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้มีการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่มูลค่ามหาศาลให้กับอูโกโยลิสพิจารณาแต่ว่าในด่านทีมชาติฝรั่งเศสในวัย 34 ปีได้ปัดตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเชื่อกันว่าเจ้าตัวต้องการย้ายออกไปหาประสบการณ์ที่แปลกใหม่ในเร็วๆนี้ทั้งนี้โยลิสซึ่งปัจจุบันรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 100,000 ปอนด์หรือประมาณ 4.1 ล้านบาทลงเฝ้าสอนให้กับสเปอร์ไปแล้วทั้งสิ้น 346 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียงในช่วงซัมเมอร์ปี 2012 นะครับ สื่อแชร์ไลส์อยากซบเชลซีมากกว่าแมนยู ดิแคลนไลส์เปิดอกคุยกับเพื่อนๆโดยเผยว่าตัวเองไม่ได้มีความคิดจะย้ายออกจากกรุงลอนดอนท่ามกลางกระแสข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากนี้เดอะมิเรอร์ก็ระบุเพิ่มเติมว่าเจ้าตัวอยากกลับไปอยู่กับเชลซีมากกว่าด้วยนะครับเดอะมิเรอร์สื่อของอังกฤษรายงานข่าวว่าดิแคลนไลส์กองกลางอนาคตไกลของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดอกคุยกับเพื่อนๆของเขาว่าตัวเองไม่ได้มีความคิดจะย้ายออกจากกรุงลอนดอนไปไหนทั้งนั้นนะครับโดยทีมเดียวที่เขาจะไปคือทีมที่ปลุกปั้นเข้ามาตั้งแต่เด็กนั่นคือสิงห์บลูส์เชลซีนั่นเองแหละครับโดยไลส์ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมกับยักษ์ใหญ่หลายรายโดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจตั้งแต่อยู่ในอะคาเดมี่ของเชลซีแล้วนะครับอย่างไรก็ตามเดอะมิเรอร์ระบุว่าดิแคลนไลส์ได้บอกกับเพื่อนของตัวเองว่าไม่มีความคิดจะย้ายออกจากลอนดอนไปไหนทั้งนั้นนะครับซึ่งสื่อเจ้าเดิมบอกเพิ่มเติมว่าไลส์ต้องการย้ายไปเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ต้นสังกัดเก่ามากกว่าไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและหากเป็นไปตามนั้นจริงไลส์จะได้กลับไปเล่นกับคู่หูในวัยเด็กของเขาอย่างเมสันเมาท์ซึ่งทั้งคู่หวังว่าจะได้สวมชุดเดียวกันลงเล่นในสนามพร้อมๆกันในอนาคตนะครับสำหรับไรส์นั้นมีสัญญากับขุนค้อนถึงปี 2024 และทางต้นสังกัดได้ตั้งค่าหัวของกองกลางดาวรุ่งรายนี้ไว้ที่ 80 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,200 ล้านบาทเลยแหละครับ ล็อกเป้าโปเชติโน่เล็งดึงอาเกโรมาเปแอชเช มาริซิโอ โปเชติโนกุนซือของปารีสแซงต์แชร์กแมงหวังเพิ่มความดุในแนวรุกหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยเล็งสอยฟรีเซคิโอ เกโรกุลยอดดาวยิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมาริซิโอ โปเชติโนเฮดโค้ชของปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดทีมในศึกลูกหนังเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสมีความสนใจจะคว้าตัวเซคิโอ เกโรกุลกองหน้าคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มาสเตียงเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยอาเกโรกำลังจะหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหลังจากจบฤดูกาลนี้ทำให้เจ้าตัวสามารถตกลงสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรไหนก็ได้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปและล่าสุดบรูโน่ ซาตินเอเจนต์ของนักฟุตบอลได้มีการเปิดเผยกับกลาเนาปรุสสื่อชั้นนำของฝรั่งเศสว่าเปแอชเชเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่อยากเปิดโต๊ะเจรจากับยอดดาวยิงอาร์เจนตินวัย 32 ปีเนื่องจากเอลกุนเป็นแข้งเป้าหมายลำดับต้นๆที่โปเชติโน่ซึ่งเพิ่งเข้ามาคุมทัพแทนโทมัส ทูเคิลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยากได้ตัวมาร่วมทัพอย่างมากเลยครับสำหรับฤดูกาลนี้อาเกโรกุลมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนและเพิ่งลงเล่นกับเรือใบสีฟ้ารวมทุกรายการ 9 นัดทำได้ 2 ประตูเท่านั้นแต่ก็เชื่อว่าเจ้าตัวยังคงต้องการค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ 240,000 ปอนด์หรือประมาณ 9.84 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับหากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ